เครื่องรูด ถ้ามันเยอะก็สองรอบ แล้วก็เก็บ
ลำไยลุงเริญครับ มาถึงที่ขายแล้ว เครื่องร่อน วันนี้มี4เครื่องครับ ที่ใกล้หมู่บ้านลุงเริญได้คิวที่45ครับ ลำไยเยอะครับ ปีนี้ออกลูกแทบทุกสวน ขายหัวปีก็อยู่ที่ 18-19 บาทนะครับ ตอนนี้ ออกพร้อมกันราคาก็ต่ำ10แล้ว ราคาออกหรือยังครับ
ยังครับ
ยังเนาะแต่ว่าร่อนเอาบินไปก่อนอ๋อราคายังไม่ออกนะครับร่อนเอาบินไปก่อน ได้คิวที่เท่าไหร่
ที่ 5ค่ะ
ที่5โอ้ มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
7 โมงครึ่ง
7:30เก็บตั้งแต่กลางคืนแล้วใช่ไหม อันนี้เข่งที่จะมาใส่ลำไยเข้าโรงงานนะครับ อันนี้ทุกคนรอ ทุกคนมารอ เพื่อจะขายลำไย แล้วห่อข้าวมาด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
มาครับ
โอ้มีห่อข้าวมากินด้วยพร้อม เตรียมพร้อมกี่กระสอบครับเนี่ย
14กระสอบ
14อ๋อผมก็15ก็เก็บตั้งแต่เช้า เพิ่งมาได้คิวที่เท่าไหร่ครับ
9
9ผม45โอ้โห ใจเย็นเดี๋ยวบ้านอยู่นี่ครับไม่เป็นไรขอดูลำไยหน่อยนะครับ
ตั้งแต่ตี 3
เหรอ โอ้นี่จัมโบ้นั้นเลยครับ เก็บตั้งแต่ตี 3ผมมาขายมาสัมภาษณ์ ใช้มากี่กระสอบ
วันนี้มา
8เก็บกี่วันแล้วครับ
โอ้วันนี้ หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม โอ้ เอา ได้คิวที่เท่าไหร่
34
34โอ้ผม45นานอยู่ โอ้ตายตายตายเอาเดี๋ยวไปดูข้างในครับมาดูเครื่องครับ สนุกสนานเฮฮา โอ้ วันนี้4เครื่องครับ
เจ้าแรกไปที่นี่ไหนเนาะ เจ้าแรกเลยครับ
ต้องร่อนใส่ตะกร้าแล้วมาชั่งนะครับแล้วค่อยออกบิน ถือว่าสร้างงานให้ท้องถิ่นนะครับ โอ้โห ใช้สะพาน เอาลำไยขึ้น นี่เป็นคนในชุมชนทั้งนั้นนะครับ มีงานทำ คือชาวบ้านก็ต้องขายนะครับ ราคาจะถูกไงก็ต้องขายเพราะว่า มันถึงเวลาแล้ว อันนี้มากี่กระสอบ
โอ้ย10
10 กระสอบ
ครับ
โอ้ได้ตั้งแต่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ย7 บาท8 บาทนะครับ
โอ้เอา ตายตายตายสู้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 
ถ้าบ่สู้กับพวกจะยากจะไหนเนาะ
มา วันนี้ผมมา15 กระสอบ
ก็ผมเอามา10
ได้ค่าแรง คนเก็บเรา พอค่าแรงคนเก็บ
ค่าแรงก็ต้องว่าแล้วนะช่วยกันไปช่วยกันมา
ช่วย กันไป
ช่วยกัน
ก็ยังดีสร้างงานให้ชุมชนเนาะ พนักงานมาแล้วครับตอนนี้เริ่มเปิด4 เครื่องแล้ว จะเปิด4 เครื่องก็จะไวหน่อยครับ ของลุงเลินเก็บตั้งแต่6 โมงเช้าครับได้15 กระสอบ ยังเก็บต่อก็เดี๋ยวจะเอามาเสริมครับมาเอาคิวไว้ก่อน สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆนะครับ ตอนนี้เรายัง ขาดทุนอยู่ 2,000 กว่าบาท คาดว่าจะ อยู่ทุนอยู่นะ ก็ มันเป็นการสร้างงานเนาะ ได้ไม่ได้ก็ชุมชนมีงานทำ ครับ สู้ๆสู้ๆ เดี๋ยวจะไปอีกรอบละ เครื่องมือแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
มันจะเร็วกว่าเด็ด
อ๋อ นี่นะ
แต่ถ้ามันมีขยะเราก็หยิบ
เครื่องมือนี้ทำเอง เอาเหล็กเส้นมา เครื่องมือ รอบสองก็ขออนุญาตพักกินข้าวก่อนตอนนี้6 โมงเย็น โอ้โหการซื้อขายสินค้าเกษตรครับ ลุงเลิน รอบสองครับ คิวที่76นี่ ทีนี้ลำไยผลผลิตเยอะนะครับ ผลผลิตเยอะแต่ราคาก็ ถูกครับ อันนี้ไซส์ AA ลุงเลินเสร็จแล้วนะครับรอบสอง แม่เลี้ยงกำลังเช็คบิล
สวัสดีเจ้า วันนี้แม่นึกจะมาทำซี่โครงหมูตุ๋นลำไย ได้จากน้ำตาลธรรมชาติเจ้า แล้วก็ เห็ดหอม หัวไชเท้า ขั้นแรกเขาจะเอาหัวไชเท้ามา ปอกและซอยเหี่ยก่อนเจ้ากับเห็ดหอม ปอกเอาเปลือกออก มันจะมีหนาวอยู่ แล้วมันจะขม เราจะหั่นชิ้นใหญ่หน้อยหนึ่ง แล้วก็เอาเห็ดหอมมาซอยเจ้า หั่นผักเห็ดหอมแล้วต่อด้วยซี่โครงหมู เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเจ้า จากนั้นนำหมูมาลวกเจ้า เราจะใส่เกลือไปหน้อยนึง จากนั้นเราก็จะมาโขลกสามเกลอเจ้า กระเทียม รากผักชี เราจะใส่แก่นหอมป้อม เม็ดหอมป้อมนะเจ้า โตยเจ้า ให้มันหอม แล้วก็พริกไทย มาโขลกรวมกั๋น แม่นึกบ่มีเป๋นเม็ดนะเจ้า เอาจี้ใส่เอา เอาเป๋นผงพริกไทยใส่ หมูแม่นึกลวกแล้วก็เอาไปล้าง แล้วก็เอาน้ำออกเรียบร้อย แม่นึกจะเอามาผัดกับสามเกลอต่อ เห็ดหอมตวยเจ้า สามเกลอตี้แม่นึกโขลก เอามาผัดรวมกั๋น แล้วก็ปรุง แม่นึกจะปรุงต่อ ซอสหวาน ซอสเค็ม ซีอิ๊วดำหวานเจ้า นี่ซอสฝาเขียวของเราเจ้า คนให้เข้ากันเจ้า เอามาผัดต่อ ที่จริงผัดนี่เราจะใส่น้ำตาลกรวดหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเจ้า แต่แม่นึกบ่เอาเจ้า แม่นึกจะใส่ลำไยแตน เป็นน้ำตาลธรรมชาติเจ้า
สวัสดีตอนเช้าป้านึก
สวัสดีเจ้า
วันนี้เมนูอะไรเนี่ย
โอ้ ตุ๋นซี่โครงหมูลำไยเจ้า
โอ้โห ฉลองลำไยราคาถูกเนาะ
เจ้า
เกือบไม่รอด เอา
เกือบบ่รอดแล้ว ปีนี้ลำไย กิน ได้ทุนคืน
กินลำไยนี่แหละ
น้ำใส่ไว้ก่อน เครื่องสามเกลอเฮามาผัดหอมแล้ว เฮาจะมาตุ๋นต่อเจ้า ตุ๋นถ่านเจ้า น้ำล้างลงไป
ปิดฝาให้เดือด ตุ๋นไปเรื่อยๆ ครับ
ระหว่างรอหม้อเดือดนะเจ้า เฮาจะแกะลำไยใส่ ใส่ซี่โครงตุ๋น โอ้โห ลำไยลูกใหญ่
ใส่แต่
เนื้อ ลำไยนี่แม่นึกเก็บมา 2 วันแล้วเจ้านี่ มันก็เลยสีบ่งาม
ใส่แต่เนื้อ
ใส่แต่เนื้อมันเนาะ
ใส่แต่เนื้อ
โดนฝนแล้วสีก็จะคล้ำไปเรื่อยๆ
หมูประมาณ 8 ขีด แม่นึกจะใส่ลำไยไป 1 ถ้วยเจ้า ปิดฝาไว้ ว้า ตุ๋นได้ตี้แล้ว ชิมแล้วก็จะได้เพิ่มผงปรุงรสนิดหน่อยเจ้า โอเค ต่อไปน้ำซุปเจ้า กระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมผักชีเจ้า น้ำซุป หมูตุ๋นซี่โครงหมูตุ๋น
หมูตุ๋น ตั้งโต๊ะกินข้าวกัน มีหมูตุ๋นแล้วก็ยังขาดไม่ได้ครับน้ำพริกหนุ่ม หน่อไม้ต้มเอามาทางป้านึกหน่อไม้ แล้วก็
น้ำปู
น้ำปู น้ำพริกน้ำปู ตามด้วย ลำไยครับ
ผลไม้บ้านสวน
ผลไม้ตามฤดูกาลมีแก้วมังกรกับลำไยชุดสุดท้ายแล้วครับสวัสดีตอนเช้าอีกครั้งครับ
สวัสดีเจ้า มาเจ้ามากินข้าวด้วยกัน
กินข้าวเช้าครับหลังจาก ขายลำไยเกือบไม่รอดป้านึก ปีนี้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำครับ ก็เลย ได้ทุนคืน
กินน้ำพริกหนุ่มกับหน่อไม้เจ้า
พริกหนุ่มหน่อไม้แล้วก็หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
น้ำลำไย อันนี้ชุดสุดท้ายแล้วครับ ปลายเดือนสิงหานี่เขาก็จะเลิกซื้อแล้วเพราะว่า แต่ตอนนี้ก็เบาบางแล้วครับเริ่มขายกันเกือบหมดแล้ว มันจะขึ้นหัว แล้วเขาจะไม่เอา มากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับ หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
คำแรกคำแรก มาแล้วแมงเวนมาแล้ว นุ่ม นี่น้ำซุปเหรอ
น้ำซุปลำไยเป็นไง หวานผลไม้ไหม
หวานน้ำลำไยเนาะ อร่อยไปอีกแบบ ฉลองฉลอง
จะลองขายลำไย
<laughs>
พร้อมโต๊ะมัน
ลุงเริญป้านึกลงทุน ไม่เยอะ เพราะเรามีประมาณ20-30 ต้นนะ คนที่ลงทุนเยอะๆก็น่าเห็นใจครับ ไม่ได้ขายก็มี
รอราคา ขึ้นหวยก่อนบ่ได้ขาย
พริกหนุ่ม ขาดไม่ได้เนาะ
เปื่อยละ
หน้าฝนครับ มะระขี้นก มะเขือพวง หน้าฝนก็ผักหลายครับ ตามฤดูกาล
ป้านึก ใจมือละ
เขือพวงนี้ไม่ต้องปลูกนะครับหน้าฝนก็ขึ้นเอง มีเชื้อมันอยู่แล้ว มะระก็เหมือนกัน ร่ำดีเนาะ
เหมือนที่ถ้าหวาน หวานมากเลยเพราะน้ำลำไยซึมเข้าไป
ค่ะ
เค็ม
คล้ายๆต้มเลือดหมูแต่ออกหวาน
อีกจัก ตีน ใหญ่ๆ บัดนี้
เนื้อของลำไยครับ
จะใจมือละ
อันนี้ต้นที่บ้านก็จะปลอดสารพิษ ก็ที่สวนก็ปลอดเหมือนกันนะครับพ่นจัมโบ้อย่างเดียวครับจัมโบ้นี่เขาบอกว่าไม่มีผล แล้วก็พ่นให้ลูกมันใหญ่ครับแต่ต้นที่บ้านไม่ได้พ่น
บ่จัมโบ้เพิ่นก็บ่เอา
8 บาท ถ้าเราขายทัน17 บาทก็จะได้ราคา ได้กำไร
ตอนนั้นซ้ำบ่สุกนี่ค่ะ
มันไม่โตเต็มที่ เกษตรกรก็อย่างนี้เนาะ เหนื่อย ไปรอขายก็โอ้คิวยาว แต่ตอนนี้เบาบางแล้ว ช่วงที่ลุงเริญขายนะ คิวเป็น 40-50 คิวถึง 100 คิวแล้วก็แจกเกิน 100 อีก นะกินให้พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละครับ มันสียาวโพด เดี๋ยวก็สิกินข้าวต่อครับ คลิปนี้ลุงเริญป้านึก family ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ป้านึกก็ขอฝากช่องลุงเริญป้านึก family ด้วยนะเจ้า